ตู่ปิยวดีเผยสาเหตุยกน้ำชาให้คุณแม่กุ๊บกิ๊บ ความทรงจำที่ไม่อาจลืมเลือนถึงแม้ผ่านไป สามสิบ ปีค่ะ เข้าประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงปลายปี หกสาม ที่ผ่านมาสำหรับคู่รักมาราธอน ตู่ปิยวดีมาลีนนท์กับแฟนหนุ่มวินมาวินทวีผล ท่ามกลางเสียงเพื่อนพ้องน้องพี่แสดงความยินดีกับทั้งคู่จำนวนมาก ล่าสุดผู้จัดคนสวยตู่ปิยวดีก็ได้โพสต์ภาพวันแต่งงานพร้อมกับเล่าเรื่องราวความทรงจำเก่าๆที่เธอไม่เคยลืม พร้อมกับบอกที่มาที่ไปถึงประเด็นที่หลายคนต่างสงสัยกันว่าทำไมถึงเลือกยกน้ำชาให้กับคุณแม่ของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ โดยเธอเล่าว่าหลายคนสงสัยทำไมวดีโอปป้ายกน้ำชาให้แม่กุ๊บกิ๊บ สองบ้านนี้เกี่ยวดองกันทางไหน วินบีเป็นญาติกันเหรอ หน้าก็คล้ายกันอยู่นะ คนทักผิดบ่อยมาก ก็อยากจะตอบทุกคนตรงนี้ว่า สองมือของแม่ชนาภาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วดีโตมาได้ในทุกวันนี้ เราห่างหายจากกันไปนาน สามสิบ กว่าปี จนวดีได้มาเจอแม่เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง ถึงภาพจะเลือนลางไปมาก แต่บุญคุณที่มีไม่อาจเลือนไปจากใจจริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ